สวัสดีนะผมตอนนี้ก็อยู่กับเว็บ mm88 set นะผมวันนี้เราก็มากับ ตัวใหม่นี่อีกรอบนะ ตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังเข้า เฮ้ยมีคูณ2ได้ใช้ไหม แล้วเตอร์ลงมาด้วยแต่ไม่ได้ใช้ ผมมีตัวจ่ายไม่มีตัวคูณ คูณ4คูณ6ยังไม่มีรายการจ่ายอ้าวเฮ้ยรายการจ่ายอ่ะ โอ้โห คุณอย่างเยอะรายการจ่ายไม่มี เซฟเตอร์ กระต่ายจ่าย คุณเพิ่มกระต่ายยังเพิ่มนะ เฮ้ยกระต่ายยังเพิ่มอ่ะขอตัวคูณเพิ่มได้ไหม ไม่ได้ ขั้ว มีขั้วเพิ่ม คูณ2กับบัวรดน้ำคูณ4ยังบัวรดน้ำเพิ่มนะ หมด รถขนฟาง เฮ้ยแซตเตอร์อีกตัวเดียว ไม่ได้เล่น ตัวคูณ ขอตัวคูณเพิ่มรัวๆเลยอะ ไม่มี เฮ้ยโอ้โห scatter 4ตัว เพิ่มอีกตัวไหม scatter ไม่เพิ่ม4ตัวนะโอเคยังมีกำไรด้วยเข้ามา300กว่ามีกำไรอาจจะได้เลิก คูณ5ขอตัวจ่าย นี่คูณ15คูณ20แล้วตัวจ่ายไม่มี เฮ้ยโอ้โหเต็มแถวคูณ5คูณเพิ่มไม่มี เฮ้ยมีไก่มาไก่ตัวจ่ายแพง 5หมุน มีคูณ5มาแต่ไม่มีตัวจ่าย ว้าวอีก2หมุน เฮ้ยหมุนสุดท้ายแล้ว มีคูณ5ไม่มีตัวจ่ายเหมือนเดิม กำไรไม่เยอะอะ ยังเลิกไม่ได้30หมุนเราค่อยเพิ่มเบ็ดดีกว่า ฟางตัวคูณ ไม่มี โอ้ว่าวโหด เรียนจ่าย ไม่มี เฮ้ย ฟรีเกมเข้าอีกรอบไหม อีกรอบ ไม่มีเอ้ยยังมีกระต่ายยังมีโอกาส ไม่มีอยู่ดี โอเคเพิ่มเบรก อุ้ย ว้าวเอ้ย เพิ่มเบรกปุ๊บว้าวสะบัดเลยอ่ะ มีตัวคูณ พ่วงมาเพิ่มไม่มี ตัวคูณไม่ค่อยลงเลยอ่ะเออลงบ้างตัวคูณอ่ะ ตัวคูณอีกไหม ไม่มี ไม่มีตัวคูณเลย หมู มีตัวคูณแต่ไม่มีตัวจ่าย ช้าง สัตว์เลี้ยงยังไม่ค่อยจ่ายเลยอ่ะ วัวเอ้ยวัวจ่ายน่าจะไม่เยอะนะแกะมาเอาตัวคูณ เอ้ยตัวคูณมาวัวจ่ายกับแกะจ่ายเพิ่มด้วย60คูณ6เอาว่ะบิ๊กบินมา โอเค ไปต่อได้ เฮ้ย คูณ6แล้วโอ้ยแต่ของที่จ่ายมีแต่ตัวถูก น่าจะได้เล่นอีกหนึ่งฟรีเกมอย่างนี้กระต่าย กระต่ายเพิ่มขอตัวคูณ ไม่มี มีตัวคูณแล้ว ตัวคูณเพิ่ม ตัวจ่ายไม่มี ตัวคูณมา ตัว scatter มันขวางรายการจ่ายไว้แล้วนะ หมู วัวเอ้ยวัวจ่ายอย่างนี้ ตัวคูณเพิ่มตัวคูณยังเพิ่มวัวจ่ายเพิ่มด้วย scatter มา scatter เฮ้ยตัวคูณมาเพิ่ม วัวก็มาเพิ่มนะ scatter ก็รอเอาอ่ะช็อตนี้ scatter ไม่เข้า ไม่เป็นไร มีตัวคูณ ขออีกหนึ่งฟรีเกมอ่ะ เริ่มเบาละ รูรถน้ำ scatter ขวางรายการจ่ายไว้ละ ขวางไว้อยู่ดี โอ้ผ่าน เฮ้ยโอ้ย ผ่านไปช่องเดียวเอง ไม่มีตัวจ่าย แล้วเล่นไหมฟรีเกม ไม่ ยังมีโอกาสนะฟรีเกม ฮึบฮึบ โอ้ไม่ลงเลยยังมีอีกหนึ่งโอกาส ไม่กล้าให้เล่นจริงๆอ่ะเนี่ย โอ้ไม่ได้เล่น ผ่านไปอีกแล้วแค่ช่องเดียวก็ผ่าน เนาะ ไอ้ผ่านอะไรอย่างละช่องน่าจะไม่ได้เล่นแล้วล่ะ เออ ผ่านเหมือนเดิม เนี่ยผ่านเหมือนเดิมเป๊ะ โอเคพอดีกว่าก่อนที่มันจะหมดนะผม วันนี้ก็พอแค่นี้ผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ